สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับ วันนี้มีทั้งปู่คีบนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ และก็หลวงปู่จือครับ มาแบ่งปันพี่น้อง และมาอัปเดตรายการวันนี้มาให้พี่น้องได้รับชมครับ ในตอนช่วงเย็นวันนี้นะครับ นะเดี๋ยววันนี้ครับมารับชมดูนะพี่นะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้ง ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ครับมารับชมที่สวยกันพี่นะรับรองว่าถูกใจพี่น้องกันทุกคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่รายการที่ 1 กันเลยไหมวันนี้นะครับ มาฮะหากชอบถูกใจพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นะฮะวันนี้ก็มีพระพุทธเจ้า10 ชาตินะครับหลวงปู่จือมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะตามพี่ๆเข้าใหม่และติดตามอยู่นะครับ ติดตามไม่ทันนะฮะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 ครับนี่ขอเป็นชุดนี้ครับ รายการนี้เป็นชุดสัมมนาคุณยกลังนะครับของรุ่นเจริญพร 68 ของหลวงปู่คีบนะครับ ชุดนี้นะครับนะเปิดแบ่งปันเพียงไว้นะครับเพียง 900 บาทนะครับ 900 บาทรับพระ 3 องค์เลยพี่ชายนะครับ รับพระไปเลยพี่ 3 องค์เลยนะครับนี่ฮะ สัมมนาคุณยกลังนะครับ แล้วก็แจกพิธีมีครบเลยนี่ครับสัมมนาคุณยกลังนี่สวยๆนะครับนี่ฮะนี่ชุดนี้เอาไปพี่ 900 บาทนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ส่วนรายการที่ 2 ครับนะมานำเสนอเป็นรุ่นนี้พี่นะครับ รุ่นนี้เป็นหน้ายักษ์นะหรือเรียกรุ่นว่าปั๊มแตกครับ รุ่นนี้นะครับนะคนแห่ไปรับพระกันพี่บอกเลยว่าที่สุดนะครับ บอกเลยว่าที่สุดพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเนี่ยฮะสวยๆอย่างนี้นะพี่นะห้ามพลาดพี่เขาเรียกว่ารุ่นหน้ายักษ์คือหน้าหลวงปู่เต็มองค์พี่นะหน้าหลวงปู่หน้าใหญ่ครับนะหลวงปู่พัดปุญญกโมนะครับนะนี่ฮะเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขรวยรวยรวยพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขรวยรวยพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข88ครับรายการนี้พี่นะสวยๆพี่เนื้ออัลปาก้านะครับ220 บาทเท่านั้นพี่นั่นนะ220 บาทเท่านั้นพี่โอ้โหเหรียญสวยๆเลยนะนี่ฮะรายการที่2นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับนี่รายการที่3นะครับนี่โอ้โหนะรายการนี้นะครับมาเป็นคู่พี่นะรายการที่3ที่4มาเป็นคู่นี่ครับรายการนี้นะครับนะ300 บาทพี่รับพระ2องค์เลยพี่รายการที่3 300 บาทรับพระ2องค์ครับนี่ฮะชัดเจนนะพี่นะรายการที่3รับพระ2องค์พี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมาฮะรายการที่4ครับ รายการที่4น้องขอนำเสนอนะครับเป็น หัวเลดนะครับเป็นหัวเลดรุ่นนี้พี่นะครับ หัวเลด4 บาทรุ่นรวยคู่บารมีครับนะเลดหัวเลด4 บาทรุ่นรวยคู่บารมีครับนี่ฮะโอ้โหเป็นลายพรางเลยนะครับหัวเลดพี่นะเลี่ยมคล้อง3ห่วงได้พี่ตอกกรรมการตอกนำเลิกเลขค้นเบอร์หมายเลข10ครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลข10พี่รายการนี้เอาไปพี่200 บาทนะครับรายการนี้เอาไปพี่สวยๆ200 บาทนะครับรายการที่นะฮะ ที่4นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่5 รายการที่5นะครับเป็นรุ่นเดียวเมื่อสักครู่นะครับรายการที่5เป็นรุ่นเดียวกับเมื่อสักครู่นี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะลงยาพยัคฆ์ไก่นะครับเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพัดนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์18นะครับตอกนำเลิกตอกกรรมการเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะรายการนี้ก็200บาทนะครับรายการนี้ก็200บาทพี่นะครับลองเลือกดูชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะเอาไปพี่องค์ละ200บาทนะครับแต่ถ้าพี่จับคู่นะครับเอาไป2อันเนี่ย350บาทพอพี่350บาทพอพี่นะครับรายการที่4กับรายการที่5นะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่นะต่อไปเป็นรายการที่2 3 4 5รายการที่6นะครับรายการที่6เป็นรุ่นนี้พี่รวยโภคทรัพย์นะครับรวยโภคทรัพย์99พี่รายการนี้นะครับนะผมขอที่150บาท รายการนี้ผมขอที่150บาทจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านครับ150บาทนะครับต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่รายการนี้นะฮะ รายการนี้เป็นรุ่น หัวเลท4บาทเหมือนกันพี่นะครับ รายการที่7ครับ รายการที่7นะครับเป็นรายการนี้นี่ เป็นหัวเลท4บาทนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเหมือนกันพี่นี่ครับ รายการนี้ก็200บาทเช่นเดียวกันพี่เลข code number หมายเลข24ครับนะ200บาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับจะเป็น นี่ฮะ ที่ระลึก100 ปีหลวงพ่อนี่ครับหลวงพ่อพัดนั้นรุ่นเลดนะรุ่นหัวเลดรุ่นสารพัดนึกนี่ฮะโอ้โหสวยงาม นะครับสวยงามนะครับเลข code number นะครับที่ผมดูเลข code number ให้นะ เลข code number หมายเลข47นะครับอุ้ยองค์นี้สวยจังเลยพี่นะครับ200บาทเหมือนกันฮะ200บาทเหมือนกันพี่หัวเลดนะครับสวยๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่9นี่ฮะ รายการที่9พี่รายการนี้เป็นลงยาธงชาติเนาะ รายการที่9รายการที่ลงยาธงชาติพี่ เนี่ยเลข code number 299นะรายการนี้ก็200บาทนะครับรายการนี้ก็200บาทพี่รายการที่9นะครับ ต่อมาฮะรายการที่10นี่ฮะรายการที่10เป็นทองเหลืองซาติน นะฮะทองเหลืองซาตินเลข code number พี่869นะครับรายการนี้ก็200บาท นะครับรายการนี้ก็200บาทนะพี่นะถ้าพี่รับ3อันขึ้นไปอ่ะ500พี่นะครับเลือกเลยอันไหนที่200พี่รับไปคู่รับไป3เลยนะ3อัน500พี่บางๆนะครับแบ่งให้พี่น้องบางๆครับต่อมาครับมาเป็นรุ่นนี้นะฮะ รายการที่11 11เป็นรุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีพี่โอ้โหชื่อไพเราะมากนะครับรุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับรายการนี้ก็คือรายการที่11นะครับนี่ฮะ เป็นไทเทเนียมนะครับเป็นชุบไทเทเนียมเลข code number หมายเลข100นะฮะ เลข code number หมายเลข100พี่เลื่อนยศเลื่อนบารมี นี่ฮะ200 บาทเหมือนกันพี่นะครับ200 บาทเหมือนกันพี่นะในรายการนี้นะครับรายการที่11นะครับต่อมาฮะมาเป็นรายการต่อไปนะครับรายการที่12นะครับ การที่12มาเป็นปุดโต๊ะหน้าใหญ่ไม่มีกล่องนะครับนี่ฮะแต่เรียมพร้อมใช้งานกันแล้วพี่ นะรายการนี้ได้โค้ดเบอร์86พี่เนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากทองเหลืองซาตินต่อโค้ดจีนนะครับนี่ฮะ สวยๆพี่นะ200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งพี่ในมีกล่องนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่13นะครับรายการที่13พี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข10ลงยาธงชาตินะครับลงยาจีวรพี่นะครับประกายมุกนะครับรายการนี้ก็200 บาทนะครับรายการที่13ต่อมาฮะรายการที่14ครับรายการที่14พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับนี่ฮะเลข code number หมายเลข2รองหัวหน้าเพ้นนะฮะเพ้นยันเงินนะครับนี่ฮะจีวรเงินครับนี่ ฮะสวยๆนะครับรายการนี้ก็200 บาทนะครับรายการที่14นะครับ ต่อมาฮะรายการที่15พี่รายการที่15พี่รายการที่เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาไล่สีพิเศษเลข code number หมายเลข31นะฮะเนื้ออัลปาก้านะพี่รายการนี้ก็200 บาทนะครับนะรายการที่15นะครับ ต่อมาฮะรายการที่16มาเป็นหลวงปู่จือนะครับรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะลงยาจีวรสวยๆพี่พิมพ์ยืนนะครับเลข code number หมายเลข12ครับรายการนี้300นะครับรายการนี้350 บาทพี่นะมีจีวรนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองซา เนื้อชนวนเนื้อชนวนเลข code number 20นะครับลงยาน้ำเงินพี่รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะ300 บาทนะครับรายการที่17ครับต่อมาฮะรายการที่8รายการนี้เป็นนะเขาเรียกว่าลายเฮงพี่นะครับหรือเรียกว่าลายเสือนะส่วนมากจะเรียกลายเฮงพี่เลข code number 20นะฮะเนื้อทองแดงรมดำนะทำลายเฮงนะครับเลข code number นะครับ ติดจีวรด้วยเลข code number หมายเลข20ติดจีวรพี่รายการนี้350 บาทพี่รายการพิเศษนะครับ ต่อมาฮะรายการที่19พี่รายการที่19ครับรายการนี้เป็นรายการนำเลิกนะครับจัดสร้างเพียงแค่10เหรียญในโลกนะครับเลข code number หมายเลข8ครับรายการนี้ต่อ9รอบนะครับนี่ฮะ รายการนี้สร้างแค่10เหรียญนะพี่นะเป็นรายการต่อ9รอบและเป็นรายการนำเลิกนะครับฝังเพชรเต็มสังคตินะครับนะฝังเพชรที่สังคตินะครับรายการนี้รายการพิเศษขอที่350 บาทครับรายการที่19ต่อมาฮะรายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวันดอนต่อโคสารารอบเลข code number หมายเลข20ครับเลข code number หมายเลข20พี่รายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับรายการนี้แบ่งให้300 บาทครับพี่ชายรายการที่20นะครับ ต่อมาฮะรายการ21ครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนเลข code number หมายเลข14หน้ากาก2กษัตริย์ครับหน้ากาก3กษัตริย์ครับพี่เงินทองหน้าครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะครับรายการที่16ครับ ต่อมาฮะรายการที่17ครับรายการที่17ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนี่ครับเลข code number หมายเลข31ครับนะฮะลงยาน้ำเงินหน้ากากชุบทองครับลงยาน้ำเงินหน้ากากชุบทองพี่นะรายการนี้รายการที่17นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับรายการนี้สวยๆเลยพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะ รายการที่22นะพี่โทษทีนะรายการ22นะครับรายการนี้เอาไป350บาทนะครับต่อมาฮะรายการ23นี่โอ้โหรายการนี้พลาดไม่ได้เลยรายการนี้เขาเรียกว่ารายการสอดไส้ครับเลข code number หมายเลข24ครับเหมือนเหรียญ10บาทบ้านเรารายการนี้350บาทเหมือนกันครับรายการนี้350บาทเหมือนกันนะครับนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่24รายการที่24พี่รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนเลข code number หมายเลข11เลขเบิ้ลนะฮะนี่ดูด้านหลังฮะด้านหลังสวยๆคมๆอันนี้พี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลด้วยพี่รายการที่24รายการนี้นะฝังจีวรที่สังกตินะครับรายการนี้แบ่งปันที่350บาทพี่350บาทพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะนำมาต่อรองราคากันได้พี่นะเดี๋ยวผมแบ่งปันให้อยู่แล้วนะ ต่อมาฮะรายการ25นี่ครับรายการ25รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนี่ครับเป็นเนื้อทองเหลืองเลข code number 24หน้ากากชุบเงินพี่นี่ฮะลงยาแดงพี่รายการนี้เอาไป300ครับ300บาทนะครับต่อมาฮะรายการ26ครับรายการ26รายการนี้เนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากชุบเงินรายการนี้เอาไป300เหมือนกันพี่เลข code number 27นะครับนะนี่ฮะ นี่ครับเก่านิดนึงพี่นะรายการนี้โดนลมนิดนึงนะครับรายการนี้ผมให้คู่นะพี่นะผมให้คู่ละ450นะเฉพาะ2องค์นี้นะ ต่อมาฮะรายการที่27นะรายการ27รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสตินเลข code number 39รายการนี้หน้ากากชุบทองพี่รายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการนี้นะฮะ รายการ27นะครับ ต่อมาฮะรายการ28พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาไล่สีเลข code number มาเลข40นะครับลงยาจีวรพี่รายการนี้300บาทนะครับรายการนี้300บาทนะครับรายการ28นะครับ ต่อมาฮะรายการ29พี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นรายการ top บนเลยพี่ลงยาฟ้านะครับรายการนี้นวะโลหะเปิดเป็นปันเลข code number หมายเลข13นะเปิดเป็นปันอยู่ที่450บาทนะครับเปิดเป็นปันพี่อยู่ที่450บาทนะครับพี่รายการนี้นะ รายการ 29นะครับต่อมารายการที่30นะครับรายการที่30กับ31นะครับเป็นเนื้อนวะเช่นเดียวกันพี่องค์ละ450บาทนะครับองค์ละ450บาทพี่มาดูเลข code number กันครับ นะรายการที่30พี่เลข code number หมายเลข10นะครับรายการที่31เลข code number 30นะครับนี่ลองเลือกดูพี่นะสวยๆเลยนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่32นะฮะรายการที่32เป็นรายการสอดไส้พี่เลข code number หมายเลข14ครับนี่รายการ32พี่เอาไปพี่350 บาทนะครับรายการสอดไส้ครับนะ ต่อมาครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการสุดท้ายท้ายสุดรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับหน้ากากชุบทองครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลข29ครับเลข code number หมายเลข29พี่รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทรายการนี้รายการสุดท้ายแบ่งปันที่300 บาทนะครับ นะรายการที่32นะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ32รายการลองเลือกดูพี่ชอบถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อเข้าได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับนี้ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ